กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official นะครับผม ประชุมครับผมวันนี้ บรรยากาศก่อนประชุมแล้วกันนะครับนี่ครับผม กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนำด้วยครับ บรรยากาศก่อนประชุมนะครับ สวัสดีครับ ก็พี่อังเปานะครับ
อ่ะ เชิญเลยครับสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหมอลำอาจารย์นักดนตรี
ฮักแพงนะครับ
นะครับแล้วก็สมาชิกทุกคนนะครับทั้งผู้อยู่เบื้องหลังนะครับเราจะได้ทำการสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ประชุมส่วนแดนเซอร์ได้ยินแล้วได้ยินเสียงพ่อแล้วอยากให้พูดบ่อยออกมาเลยตอนนี้เลย ถ้าได้ยินเสียงเป็นภาษาคนพูดออกมาเลยครับ
สวัสดีครับ
อ่า อีกห้านาทีเท่านั้นแล้วครับเราจะทำการสวดมนต์ไหว้พระทุกแผนกนะครับแล้วต่อไปทุกวันพฤหัสนะครับ
พ่อมอดนะครับ
ก็จะเป็นแบบนี้หนึ่งทุ่มสิบห้าเราไม่รอดี ถ้าเลื่อนแล้วก็จะเป็นแบบนี้ประจำ ใครมีเสื้อขาวก็เน้นเสื้อขาวนะครับออกมาไหว้พระนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้กฎระเบียบเรามันจะไม่ขลังนะครับ นอกจากวันไหนที่จะเลื่อนจริงๆส่วนวันเลื่อนก็จะเป็นวันศุกร์อย่างเงี้ย ก็เวลาหนึ่งทุ่มสิบห้าเหมือนเดิม
บอสโจเดือดครับ
เชิญเลยครับอีกห้านาทีเท่านั้นนะครับทุกแผนกนะครับ ให้บริหารตัวเองนะครับอย่าบอกว่าเวลานี้กำลังอาบน้ำเวลานี้กำลังแต่งหน้าเวลานี้กำลังกินข้าว คุณต้องรู้หน้าที่ตัวเองนะครับต้องบริหารเจ้าของให้ได้ มีข้อยกเว้นอย่างเดียวก็คือแค่พนักงานคุณอยู่เบื้องหลังส่วนมันไก่ยังสิที่ พี เอ ดี ที่เกก่อนตั้งเวทีบอท่านที่จอเอลดีบอท่านไม่เป็นไรอันนี้อารมณ์อร่วยได้แต่ว่าวันไหนที่อยู่ใกล้บ่เกินร้อยห้าสิบโล อ่าไม่เกินสองร้อยโลเนี่ยหนึ่งทุ่มสิบห้าต้องเจอกันทุกแผนก คนไหนติดภารกิจอะไรยังไงนะครับ หรืออะไรยังไงก็ต้องว่ากันไปส่วนคนไหนที่นะครับเหมือนเราพูดกันไป ต้องมีกฎมีระเบียบฉะนั้นมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ไม่ใช่ใครคิดจะมาอย่ามาใครคิดจะไปก็ไปแบบนั้นไม่ได้นะครับ อ่ะมาเลยนะครับทุกแผนกนะครับ แล้วก็แต่ละอาทิตย์แต่ละสัปดาห์นะครับเราก็จะมาพูดคุยหลังจากที่ไหว้พระเสร็จเป็นการประชุมแต่ละสัปดาห์ว่าเราจะเพิ่มเติมแก้ไข อะไรยังไงสรุปงานแต่ละสัปดาห์ นะครับ สิเป็นหมอลำกระแสบ่ หรือสิเป็นหมอลำบ่มีคุณภาพคือเขาว่า หรือจะเป็นแค่หมอลำโซเชียลคือเขาว่า หรือเราจะอะไรยังไงก็ต้องมาคุยกันมาถกกันหลังจากที่ทำการสวดมนต์ไหว้พระ นะครับอยู่ทุกที่มีกฎมีระเบียบ นะครับ ครูไก่อยู่ไหนครับครูไก่ครับ เช็คหมอลำให้ผมด้วยครูต้องส่งผมไม่ต้องส่งสอเอาส่งผมเลยแต่ละอาทิตย์ส่งผมเลย นะครับ หมอลำ นะครับ บุรีถือว่าเขาบอกไก่มาได้เนาะมาขึ้นอยู่กุมภาวะ นะครับ อ่าคนบนนี้เป็นอย่างว่าที่เมื่อคืนคือเข้ากับทำงานตามเราเสื้อร่วมมาถ้าเจอมือคนเต้นก็คือต้องฟาดนี่สั้นฟาดฟาดไปตามระนาบเดียวเป็นกราบเดียวจนห้อยชอดแก้งเพื่อนก็สิบ่เรียนบ่ไม่ล่าคิดมีท่าที่จะแบบบ่ลากกลับบ้านนี่สิมวนอย่างเดียวนะคือฟาดอย่างเดียวคือฟาด สันมีฉากไหนเบรกฉากสองฉากก็เจ้ากำลังเต้นมามันมวนเมื่อเมียบ้านจอยสันฟาดคือต้องฟาดจนสอดแจ้งเลย กลุ่มตลาดนาวิธีที่เขาเจ้ามวนก็คือเขาเจ้ามวน เพิ่นตั้งใจมามวนสันเมื่อไหร่เพิ่นฟังล่ำหลายห้องไปเน้นฟังล่ำกันไป คอนวอยกับผู้อยู่หรือผู้อยู่เบื้องหลังมาฝั่งนี้ครับ
โอ้
ใครใครก็นั่งขัดสมาธิมันปวดขา
แล้วส่วนนะครับหมอลำมาฝั่งนี้
เออใครกว่าอยู่อีหลีน่ะ
ส่วนทีมนักแสดงหมอลำตลกมาฝั่งนี้นะครับ
ฮะ ร้อยห้าสิบ
อาจารย์ดนตรีนั่งตรงนั้น
เฮ้ยได้ฟรีมา ไหนมาสิ
แดนเซอร์อยู่ไหนลูก มีแค่นี้เลยแดนเซอร์เห็นหน้าเห็นตามีแค่นี้เหรอ เป็นร้อยกว่าคน อยู่ตรงไหนคนไหนหลุดจาก อยู่แถวนี้หมดออกออกมายัง ออกมาจาก ข้างในเลย มาครับโชเฟอร์ผู้อยู่เบื้องหลังอาจารย์นักดนตรี ทุกๆแผนกนะครับ องค์กรเราองค์คาพยพเรามัน ใหญ่ ขับเคลื่อนแต่ละเทีย นะครับแล้วประชุมแต่ละครั้งมันก็ต้องมีความหมายมีวาระในการประชุม นะครับหลังจากที่เราทำการสวดมนต์ไหว้พระเสร็จนะครับ ฉะนั้นแล้วคนไหนที่ไม่มาแสดงว่าท่านไม่ให้ความสำคัญกับองค์กรนะครับ มันบ่งบอกถึงความสามัคคีกันภายในวงด้วยนะครับ บ่แม่นฉันสิเฮ็ดจังไดก็เฮ็ด เราจะทำอะไรก็ทำ มีกฎมีระเบียบมีกติกานะครับองค์กรถึงอยู่ได้นะครับ บ่แม่นเจ้าของสิมาทำงานเอาแต่หน้าของเจ้าของเอาตั้งแต่หน้าตักของตัวเอง ไม่ได้มองถึงองค์กรองค์กรจะอยู่อย่างไร เมื่อองค์กรอยู่ไม่รอดคุณก็อยู่ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นต้องมองถึงส่วนรวมนะครับ ช่วยกันนะครับ องค์กรอยู่ได้ ศิลปินอยู่ได้ ศิลปินอยู่ได้องค์กรอยู่ได้ครับ ต้องลงไม่ลงเมื่อลงไม่ลงเมื่อนำพึงเลือเสือพึงปลาไปน้ำกันครับ อ่ะ หมอลำยกมือครับหมอลำยกมือครับ อ่าครูไก่ครับ เช็คเลยครับขาดใครขาดนะครับว่ากันไปตามกติกาทุกวันพฤหัสหนึ่งทุ่มสิบห้านะครับ อ่าเริ่มด้วยเช็คนะครับเช็คศิลปินตลกยกมือครับตลกครับ
แซมยก
อ่าขาดใครก็ช่างครับ พ่อหลอด ส่งชื่อนะครับ อันนี้ส่งชื่อให้ผมนะครับ หนึ่งทุ่มสิบห้าต้องเจอกันตรงนี้ ครูปออยู่ไหนครูปอ แดนเซอร์ขาดนะครับส่งชื่อให้ด้วยครับ อ่า อันนี้เป็นการพูดคุยกันในบ้านเรานะครับ กฎระเบียบในบ้านเรา แต่ก่อนนี่บ่มีผู้ใดคิดอยากมาไหว้พระ กับมาผู้คิดบ่มากับบ่มา บ่เห็นความสำคัญของคำว่าไหว้พระ ไม่เห็นความสำคัญของครูบาอาจารย์ อยากได้แต่มาไล่ คิดเห็นตั้งแต่หน้าแฟนคลับคิดเห็นตั้งแต่ เอฟ ซี ที่เอามาไล่ มันต้องมีการพูดคุยกันประชุมกันมีครูบาอาจารย์ นะครับขนาด กองทัพออกรบก็ต้องมีพราหมณ์ มีโหราศาสตร์ มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ นะครับ โอเคนะครูไก่ตามนั้นเลย ครับอ่ะแดนเซอร์ทุกคนครับว่างขีดคิวไว้ วางไว้ทุกอย่างเลยครับ วางทุกอย่างไว้ไม่ใช่ว่าไหว้พระไปด้วยแต่งหน้าไปด้วย
ลงแล้วนะครับผมไหว้พระก่อนนะครับ
ไม่เอาลูกแบบนั้นไม่เอา ถึงเวลาก็ต้อง นะครับเดี๋ยวบ่มีจิตใจในการไหว้พระในการประชุม ข้างบนเป็นไงเหลือแค่จอ แอล อี ดี เป็นบ้องทุกแผนกผู้อยู่เบื้องหลังเสร็จ เอาไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเสร็จแล้วลงมาไหว้พระเลย นะครับ คุณแม่มา เอานะครับเราจะทำการสวดมนต์ไหว้พระนะครับหลังจากสวดมนต์ไหว้พระเราก็จะประชุมกัน